มา test เสียงครับผมมาลองตู้เนาะ เป็น Dmax ตัวเก่าครับผมเนาะ ตู้ก็จะต่ำๆหน่อยครับผมเนาะนั่งสบาย ตัวนี้ก็จะเป็น 12 นิ้ว 12 นิ้วแม่เหล็ก180ครับผมเนาะตัวนี้ก็ตีขึ้นใหม่ครับผมเนาะ งานดิบๆครับผมเนาะ12 นิ้วแม่เหล็ก180ตัวนี้20 มิลครับผมเนาะ20 มิล2ก้อน103 นิ้วครับผม เดี๋ยวมาลอง test ตู้กันดูครับ test ตู้ดูว่าเบสจะมาประมาณไหนครับผมเนาะกับ bandpass ต่ำๆครับผมต่ำๆเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ เดี๋ยวลองฟังเบสดูครับผม
พี่ลืมบ้านนาลืมช่อชบากลางไพร ลงแสงสีไฟ อยู่ที่ไหน บางก็ พี่ลืมวัวควายเคยให้หาบ้านนอกไอ้ บ้าน หลอ พี่ลืมจอกลืมแห จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร พี่ลืมสัญญา เคยให้ไว้ต่อหน้าแม่ ตักเตือนพี่แท้ อย่าไปล้มเลวเหมือน กู พี่เคยบูชาบ้านป่า เสมอ หรือมีสาวปลงเปลือจนลืมหน้าตาบุญ ลืมจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนยอดผักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชม จันทร์ น้องควรคะนึง คิดถึงพี่อยู่ทุกวัน จากกันจวบอาทิตย์ ไม่เคยร้างเรือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอยเพ่งพิศ ทั้งปีก็ไม่ มา อย่ามัวงมงาย หันเบนหน้านายจากน้อง ถ้าพี่ทำใจร้อง น้องคงน้ำตาน้องหน้า หากเขาไม่จริง พี่เต็มใจวิ
ก็ อ๋อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเนาะ รอ ชมในคลิปหน้าครับผมเนาะ